ปทุมคงคาเลือกสายจับหนึ่งทีง้างลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห ออกนำไปก่อนแล้วครับพวกเขารอจังหวะนี้ครับปทุมคงคาครับ เราสวนขึ้นมาต้องชมป้ายมาครับคึงมาสองทีแล้วเสาสองลูกนี้ส่วนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับ นาธานดุลยเสรีครับหนึ่งศูนย์แล้วครับสุดท้ายจะสวนเร็วครับปทุมคงคาครับมีตัวเลือกซ้ายขวาพาขึ้นมาเลือกซ้ายไปมาเสาสองลูกนี้ ตุ้มเดียวลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับกับตันทีมครับ อาดวัฒน์เจมินครับ ผู้สวนขึ้นมาหลุดเป็นแผงแล้ว นี่ครับไม่ขาดครับเข้าเท้าซ้าย ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งลูกนี้ ไม่พลาดครับ อนวัฒน์ฮะสองศูนย์แล้วครับ เศรษฐวุฒิ บุญยฤทธิ์เพชรเทียม จิ้มลูกนี้ก็เอาสุดท้ายโอ้ไปรับพลาดครับธราธาน อู้ทำดีมาตลอดครับมัธยมครับ ดูครับจิ้มแล้ว บุญยฤทธิ์เพชรเทียมอยู่ตรงนั้นพอดีครับ ลูกจิ้มของธนภพนี่ครับยัดขวา เราขึ้นมาขวาแล้วกระดกลูกนี้ก็เรียบร้อยสามประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห ศิรพัฒน์ดวงจันทึกครับ โอ้จังหวะน้ำหนักพอดิบพอดีทุกอย่างเบ็ดเสร็จเหมาะเจาะมีลายทุกคนครับนักเตะถ้าจะมีไลท์ไม่ไลท์ทุกคู่ครับ ยัดมาแล้วก็บอลกิ้งลุ้นๆหมุนเข้ากรอบไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห สามคะแนนวันนี้ไม่น่าพลาดครับประตูของคาครับ คือแกจะสกัดหวดแล้วแล้วบอลตรงกรอบเลยครับสุดท้ายจบเกมครับ ดูภาพช้า action นี้ครับประตูที่สี่ครับ ของปทุมคงคาครับ
โอ้โห สุดยอดพี่ขอปรบมือให้ก่อนเลย เซฟไปกี่ลูกจำได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไหนพี่ขอดูแขนหน่อยเจ็บไหมเข่าเข่าแตกไหม
แดงแล้วครับ
มีเอาหน้าลงไหนในน้องบอกแดงเลยนะ โอ้โห วันนี้สุดยอดเลยจริงๆ เซฟเก่งมาก พี่ไปสัมภาษณ์แม่มาแม่บอกนั่งขนลุก อ่าเอ้าหายใจหายคอโล่งๆหน่อยเป็นไงวันนี้
อ่าดีครับ
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
<laughs> ไม่รู้ครับ
เออ แต่พี่เชื่อว่าได้เยอะแน่นอน แล้วมีการฝึกติวเข้มพิเศษยังไง เพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าก่อนที่จะเริ่มเกมวันนี้ ราชวินิตมัธยมเนี่ยเขาเป็นทีมที่ถล่มประตูเยอะมาก แล้วเราจะต้องรับหน้าที่เนี้ยก่อนเริ่มเกมเนี่ย จิตใจเป็นไงบ้าง
ก็ต้องตั้งสติครับ
อืมมีแอบแบบคุยกับเพื่อนไหมมีแอบคุยกับแม่ไหมว่าเอ้ยฉันจะทำยังไงกับเกมวันนี้
ไม่มีครับ
อ่ แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆเลยนะคะอ่ะหลังจากนี้อีกต่อไปสถานการณ์เราก็อยู่ในช่วงที่ลุ้นเหมือนกันในการจะเข้ารอบ Final Four คิดว่าเกมที่เหลือไหวไหม
ไหวครับ
เออถ้าผ่านวันนี้ไปได้มันก็ต้องได้แล้วนะ
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้เอาไหมขอบคุณแฟนๆหน่อยวันนี้ยอดชมเราเยอะมากเลยที่เขาให้กำลังใจไปชมมา
ขอบคุณกองเชียร์แล้ว ขอบคุณผู้ปกครองทุกๆทีมครับที่เข้ามาชมครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครับ
ครับขอบคุณครับสุดยอดเจ็บหน้าไหมพี่เห็น